แม่มดสาวที่มีชื่อว่ามิลเดรดฮับเบิลหลังจากที่เธอจบจากสถาบันสอนแม่มดวิทยาลัยครูแคคเกิลแล้ว จากนั้นมิลเดรดก็ได้ไปเข้าเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเวียร์ดซิสเตอร์ ซึ่งเป็นสถาบันสอนเวทมนต์ที่มีชื่อเสียงที่สุด และเป็นความฝันของเหล่าพ่อมดแม่มดทุกๆ คนที่ใฝ่ฝันอยากจะมาเข้าเรียนที่นี่ ซึ่งพอมิลเดรดได้เดินทางไปถึงในวันแรก เธอก็เจอกับคนดูแลกฎระเบียบของมหาลัยที่มีชื่อว่าดิวดรอปแล้วบอกว่าที่นี่ไม่สามารถใช้ไม้กวาดในการเดินทางได้ ดังนั้นมิลเดรดจะต้องถูกปรับเพราะทำผิดกฎระเบียบ เป็นเงินจำนวน 1.25 ปอนด์ ต่อจากนั้นดิวดรอปก็พามิลเดรดเข้าไปส่งยังห้องนอน ที่เธอจะต้องใช้อาศัยอยู่ที่นี่ พร้อมกับบอกว่าจะมี roommate มาอยู่ด้วย ซึ่งเป็นคนที่มิลเดรดนั้นรู้จักเป็นอย่างดี และเมื่อ roommate ของมิลเดรดได้เดินทางเข้ามาถึง ก็ปรากฏว่าคนนั้นก็คืออีเทลฮอลโล ที่ตอนนี้ใบหน้าได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว และรู้สึกโมโหเป็นอย่างมากที่เห็นว่ามิลเดรดสามารถมาเข้าเรียนที่นี่ได้ ทั้งที่เป็นคนเรียนไม่เก่งแถมยังได้เกรดต่ำอีกด้วย มิลเดรดจึงบอกว่าเธอถูกเชิญให้มาเข้าเรียนที่นี่ เพราะมีความสามารถพิเศษที่ทำให้ภาพวาดมีชีวิตขึ้นมาได้ ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งทำให้อีเทลไม่พอใจมากกว่าเดิม เพราะกว่าเธอจะสามารถสอบเข้าได้ก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมาก และอดทนเรียนหนักมาหลายปี แต่ว่ามิลเดรดกลับได้มาเข้าเรียน เพียงเพราะเรื่องไร้สาระที่ทำให้ภาพวาดมีชีวิตเท่านั้น และในระหว่างที่อีเทลกำลังเถียงอยู่กับมิลเดรดจู่ๆทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงของคนทะเลาะกันดังมาจากอีกห้อง พอตามออกไปดูก็เห็นชายคนหนึ่งที่กำลังถูกคนสวมชุดฟันดาบไล่ทำร้ายอยู่ เพราะเห็นว่าเขากำลังทำตัวน่าสงสัย ซึ่งผู้ชายคนนั้นก็พยายามอธิบายว่าเขาไม่ได้มาหลาย เขาแค่ต้องการจะเข้าไปทักทายเท่านั้น และเมื่อคนสวมชุดฟันดาบได้ถอดหน้ากากออกมา ก็ปรากฏว่าเธอก็คือเดียดีสวูปอดีตนักเรียนจากวิทยาลัยครูเพนแทงเกิลที่เคยไปแข่งขันกับพวกมิลเดรดเมื่อ 2 ปีก่อน ซึ่งตอนนี้เธอกำลังเป็นนักศึกษาปี 2 ที่เวียร์ดซิสเตอร์แห่งนี้ทำให้จึงดีใจเป็นอย่างมากที่ได้เจอกับมิลเดรดอีกครั้ง แถมทั้งคู่ยังได้มาอยู่ในสถาบันเดียวกันอีก ส่วนทางฝั่งของอีเทล เธอก็ได้เข้าไปทำความรู้จักกับชายอีกคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็แนะนำตัวว่าเขามีชื่อว่านิกฮอปส์เป็นนักศึกษาปีหนึ่งที่เพิ่งจะมาเข้าเรียนที่นี่เหมือนกัน แล้วอีเทลก็ชวนให้ฮอฟออกไปที่ร้านกาแฟด้วยกันกับเธอเพราะอยากจะทำความรู้จักกับเขาให้มากกว่านี้ ต่อจากนั้นพอทั้งสองคนได้พากันออกไปที่ร้านกาแฟแล้วฮอปก็บอกกับอีเทลว่าตอนนี้เธอกับเขากำลังมีความเสี่ยงที่จะถูกไล่ออก เพราะเขาไปเจอกับข้อมูลบางอย่างในมหาลัยมา ว่าก่อนที่ทุกคนจะได้เข้าเรียนอย่างเต็มตัว ทุกคนจะต้องเข้าทดสอบคุณธรรมในจิตใจให้ผ่านก่อน ซึ่งเขาก็รู้ว่าอีเทลกำลังมีความอาฆาตแค้นต่อเพื่อนที่ชื่อว่ามิลเดรดและถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นเธอก็จะไม่สามารถผ่านการทดสอบได้ จากนั้นพออีเทลได้กลับไปที่ห้องของเธอแล้ว เธอก็รีบทำตัวเป็นคนดีต่อหน้ามิลเดรดทันที และขอโทษที่ก่อนหน้านี้เคยทำเรื่องไม่ดีเอาไว้ ในระหว่างนั้นเพื่อนร่วมชั้นอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าแคสโครเฟเทอร์ก็ได้เข้ามาหา เนื่องจากอีเทลบอกกับเธอว่าอยากจะเปลี่ยนห้องกับมิลเดรดเธอก็เลยจะมาเป็น roommate คนใหม่ให้ แต่อีเทลก็บอกว่าตอนนี้เธอเปลี่ยนใจแล้ว และจะยังขออยู่กับมิลเดรดเหมือนเดิม ต่อจากนั้นทุกคนก็ได้ไปรวมตัวกันที่ห้องประชุม เพื่อรับฟังการกล่าวสุนทรพจน์ของศาสตราจารย์ทันเดอร์บลาสซึ่งเป็นอธิการบดีของมหาลัยแห่งนี้ แล้วศาสตราจารย์ก็บอกว่าที่นี่จะมีธรรมเนียมที่นักศึกษาปีหนึ่งต้องปฏิบัติก่อนที่จะได้เข้าเรียน มันก็คือการผ่านประตูแห่งความอ่อนน้อมถ่อมตน และถ้าหากว่าใครที่ไม่สามารถผ่านประตูนั้นไปได้ ก็จะไม่มีสิทธิ์ในการเข้าเรียนที่นี่ พอได้ยินแบบนั้นแล้วทุกคนก็พากันกลับไปด้วยความรู้สึกกลุ้มใจ เพราะกลัวว่าตัวเองจะไม่สามารถผ่านการทดสอบได้ ซึ่งเดียดีก็เข้ามาอธิบายให้ทุกคนฟังเพิ่มเติม ในฐานะรุ่นพี่ที่เคยผ่านมันมาแล้ว บอกว่าการที่จะสามารถผ่านประตูแห่งความอ่อนน้อมถ่อมตนได้นั้น แต่ละคนจะต้องเผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่างในอดีตของตัวเอง ซึ่งถ้าหากว่าใครที่มีสิทธิ์ผ่านได้ ดวงตามองเห็นทุกอย่างก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว แต่ถ้าหากว่าใครที่สอบตกดวงตานั้นมันจะกลายเป็นสีแดง พอได้รู้แบบนั้นแล้วอีเทลก็คิดว่าเธอคงไม่สามารถผ่านมันได้แน่ จึงขอร้องให้มิลเดรดใช้พลังภาพวาดในการช่วยทำให้เธอผ่านการทดสอบให้ที แต่มิลเดรดก็บอกว่าเธอจะไม่มีทางทำแบบนั้นเด็ดขาด และไม่พอใจที่อีเทลต้องการให้เธอใช้วิธีโกง เพื่อทำให้ตัวเองได้ผ่านการทดสอบนี้ ต่อจากนั้นในระหว่างที่มิลเดรดกำลังเดินคิดมากอยู่ข้างนอกอาคาร จู่ๆฮอปก็ได้เรียกให้เธอเข้าไปคุยด้วย แล้วบอกว่าเขาอยากจะทำความรู้จักกับมิลเดรดให้มากกว่านี้ เพราะเธอคือคนที่เขาต้องการอยากจะรู้จักด้วยมากที่สุด แต่ว่ามันคงจะไม่มีทางได้เกิดขึ้น เพราะเขาคิดว่ายังไงตัวเองก็คงไม่ผ่านการทดสอบแน่ และจะต้องเตรียมตัวกลับบ้านในวันพรุ่งนี้ พอได้ยินแบบนั้นมิลเดรดจึงขอให้ฮอปช่วยเล่าเรื่องของเขาให้ฟัง เพราะบางทีเธออาจจะสามารถใช้วิธีโกง เพื่อทำให้ฮอปผ่านการทดสอบในครั้งนี้ได้ จากนั้นพอเวลาได้ผ่านไปจนกระทั่งพิธีทดสอบได้เริ่มขึ้นแล้ว ทุกคนก็พากันกลับมารวมตัวที่ห้องประชุมอีกครั้ง แล้วศาสตราจารย์ทันเดอร์บลัสก็ทำการเสกให้ดวงตาเห็นทุกสิ่งลอยขึ้นไปอยู่บนศีรษะของรูปปั้น เพื่อให้นักศึกษาแต่ละคนเริ่มเข้าไปทดสอบจิตใจของตัวเอง ซึ่งพอแคสได้อาสาออกไปก่อนเป็นคนแรก ดวงตาก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวทำให้เธอสามารถผ่านประตูเข้าไปได้ ต่อจากนั้นเมื่อมาถึงคิวของมิลเดรดพอเธอก้าวเข้าไปยืนอยู่ตรงหน้าของรูปปั้น ทันใดนั้นครูฮาร์ดบูมก็ปรากฏตัวออกมาอยู่ตรงหน้าเธอ เพื่อจะทดสอบมิลเดรดว่าเธอพร้อมสำหรับเข้าเรียนที่เวียสเซตเตอร์แห่งนี้หรือยัง เพราะมิลเดรดมักจะก่อเรื่องและนำพาความพินาศมาสู่โรงเรียนเสมอ แต่มิลเดรดก็บอกกับครูฮาร์ดบูมว่าตอนนี้เธอเติบโตขึ้นแล้ว และสามารถตัดสินใจด้วยตัวเองได้ ดังนั้นเธอพร้อมที่จะเข้าเรียนที่นี่ โดยไม่ต้องมีครูอาร์ตบูมคอยให้คำแนะนำอีกแล้วทำให้ครูอาร์ตบูมที่พอได้ยินแบบนั้น จึงยอมให้มิลเดรดผ่านการทดสอบ และสามารถผ่านประตูเข้าไปได้สำเร็จ ต่อจากนั้นในขณะที่คนอื่นๆกำลังเข้ารับการทดสอบกันอยู่ฮอปก็แอบเดินไปหามิลเดรดที่หลังกำแพง เพื่อจะบอกให้เธอเริ่มแผนการที่ทั้งสองคนได้ตกลงกันไว้ และเมื่อถึงเวลาที่ฮอปจะต้องออกไปทดสอบกับดวงตาเห็นทุกสิ่งแล้ว มิลเดรดก็แอบทำให้ภาพวาดวิเศษของเธอเปลี่ยนดวงตาให้กลายเป็นสีเขียว เพื่อทำให้ทุกคนเชื่อว่าฮอปนั้นสามารถผ่านการทดสอบได้ และในระหว่างที่ภาพวาดของมิลเดรดกำลังทำงานอยู่นั้น อีเทลก็รีบเดินตามเข้าไปทันทีทำให้เธอจึงสามารถผ่านการทดสอบด้วยเหมือนกัน โดยที่ไม่มีใครทันสังเกต ว่าตอนนี้ดวงตามันกำลังถูกคาถาของมิลเดรดอยู่ จากนั้นพอพิธีได้ผ่านพ้นไปจนจบแล้ว มิลเดรดก็คิดที่จะไปหาฮอปเพื่อแสดงความดีใจกับเขา แต่ว่าในระหว่างนั้นเธอก็เห็นว่าตอนนี้ฮอปกำลังอยู่กับอีเทลอย่างสนิทสนมทำให้มิลเดรดจึงรู้สึกเสียใจอย่างมาก ที่เธอกำลังถูกฮอปและอีเทลหลอกใช้ เพื่อที่จะได้ให้อีเทลผ่านการทดสอบไปด้วย แล้วมิลเดรดก็ร้องไห้กลับไปที่ห้องของเธอ พร้อมกับตัดผมเปียทิ้งไปทันที เพราะการที่เธอยังไว้ทรงผมนี้มันทำให้เธอดูเหมือนกับเด็ก มิลเดรดจึงอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อจะได้ทำให้ทุกคนเห็นว่าตอนนี้เธอไม่ใช่มิลเดรดคนเดิมอีกต่อไป แล้วเรื่องราวครั้งใหม่ของมิลเดรดฮับเบิลในการเป็นแม่มดที่มหาลัยเวียซิเตอร์ก็กำลังจะเริ่มขึ้นนับจากนี้